เราจะทำการทดสอบ สารทำความเย็นหรือน้ำยา อาร์ หนึ่ง สาม สี่ เอ โดยวิธี พ่นใส่ไฟดูว่ามันติดไฟไหม ซึ่งถ้าเป็นน้ำยา หนึ่ง สาม สี่ เอ มันจะต้องไม่ติดไฟ เริ่มต้นการทดลอง เปิดวาล์ว อันนี้ไม่ติดไฟ โอเค จบการทดลองกระป๋องแรก ต่อไปทำการทดสอบ น้ำยา สารทำความเย็น อาร์ หนึ่ง สาม สี่ เอ กระป๋องที่สอง โดยการทดสอบว่ามันติดไฟหรือไม่ ถ้าเป็นน้ำยา หนึ่ง สาม สี่ เอ มันต้องไม่ติดไฟ โอ้ อันนี้ติด อันนี้ไฟขึ้นมาเลย อ่ะ มัน มันติดไฟฮะ อันนี้ อ่ะ แต่เราไม่ได้เปิดเผยยี่ห้อเขา เพราะไม่แน่ใจว่ามันทำของปลอมหรืออย่างไร อันนี้ติดไฟชัดๆเลย จบการทดลองกระป๋องที่สอง เราจะทำการทดสอบสารทำความเย็นหรือน้ำยา อาร์ หนึ่ง สาม สี่ เอ ที่ซื้อมาทั้งสองกระป๋องนี้ เพื่อมาตรวจสอบดูว่าเป็นน้ำยาแท้ หรือไม่โดยใช้เครื่อง นิวทรอนิกส์นี้ เราจะทำการทดสอบ ตรวจสอบดูว่าสารทำความเย็นในกระป๋องที่ซื้อมา เป็นสารความทำความเย็น น้ำยา หนึ่ง สาม สี่ เอ ใช่หรือไม่ ทุกครั้งในการ ที่จะทำการเทส เครื่องจะต้อง calibrate ใหม่ทุกครั้ง มัน มันเรียกให้เรา calibrate แล้ว เรากด calibrate ขั้นตอนในการ calibrate เนี่ยอยู่ประมาณเกือบสองนาที เพื่อไม่ให้เสียเวลาเราจะข้ามส่วนนี้ไป เครื่อง calibrate ตัวเองเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้มันพร้อมที่จะให้เรา test แล้ว เริ่มต้นจะทำการทดสอบ สารทำความเย็นกระป๋องแรก เครื่องสั่งให้ต่อสายเข้ากับเครื่อง เปิดวาล์ว และกดปุ่มเทส เราเปิดเราต่อถังแล้ว เราต่อถังเข้ากับเครื่องเรียบร้อย เปิดวาล์วเรียบร้อย กดปุ่มเทส มันระบุว่าใช้เวลาในการเทส หนึ่งร้อยยี่สิบ วินาที เครื่องรายงานว่าน้ำยาตัวนี้คือ หนึ่งสามสี่ เอ ถ้าเราอยากจะปริ้นออกมา เราก็ปริ้นดูเลย มันก็จะปริ้นกระดาษออกมาตรงนี้ ก็คือกระป๋องนี้คือน้ำยาแท้ มันบอกว่าเป็น หนึ่งสามสี่ เอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย จบการทดลอง กระป๋องแรก ต่อไปเรา เอาสารทำความเย็น อีกกระป๋องมาทำการเทส เริ่มต้นเทส แต่ขั้นตอนนี้ใช้เวลาประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ วินาที คือประมาณ สอง นาที เดี๋ยวเราจะข้ามไปก่อน เครื่องทดสอบ เรียบร้อยแล้ว มันบอกว่า มันให้เราเลือกปริ้นกับเนื้อออกมา ยังไม่ได้แจ้งว่าเป็นสารทำความเย็นตัวไหน เราปริ้นมัน มันแจ้งว่าเป็นน้ำยา อาร์ ยี่สิบสอง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น เอช ซี พวก สารติดไฟพวกนี้เอ่อ สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นน้ำยาตัวนี้เป็นน้ำยาปลอม ไม่ใช่ หนึ่งสามสี่ เอ จบการทดลองกระป๋องที่สอง ถ้าหากว่าไม่มั่นใจว่าน้ำยาในรถของตัวเอง เป็นน้ำยาที่ติดไฟหรือไม่ใช้วิธีทดสอบโดยให้ช่าง ต่อสายเข้าไปแล้วเปิดน้ำยาเปิดเลยครับ
ลมมันแรง
เปิดแล้วก็จุดไฟแช็ก เอาพ่นใส่ไฟแช็กจุดไฟแช็กให้ติด
เดี๋ยวเจ๊กันไม่คิดหรอก อย่างเงี้ยผมเริ่มจุด
ลมมันแรงเอามือป้องลมไว้หน่อยก็ได้ครับ อ่าอย่างเงี้ยแสดงว่าไฟมันไม่ติดนะไอ้น้ำยาไม่น้ำยาตัวนี้ไม่ติดไฟ โอเค จบทดลองครับ ปัจจุบันมีสารทำความเย็นของปลอมออกมาขายกันเป็นจำนวนมาก ก่อนใช้ควรทำการตรวจสอบก่อนเสมอ